แล้ว ส่งงานไปแล้วสองรายการนะคะ วันนี้เพิ่งจะลงสองรายการ ก็จะมีภาพนิ่ง มีต้มปลานะคะ ต้มปลา ทอดกระดูกหมู อันนี้ภาษาไทยเขาเรียกว่าแมงเหรอ แมง ร้อยยี่สิบบาทนะคะสำหรับ จังหวัดมุกดาหารบ้านจันเจ้ากิโลละร้อยยี่สิบ จะเป็น ไม่รู้จริงหรือ ค่ะ มีภาพนิ่งแล้วก็ คลิป stream นะคะ คลิปยาว คลิป stream สร้างรายได้ อาหารแซ่บๆ กระดูกซี่โครงก็จะติดเนื้อ ติดเนื้อเยอะอยู่นะคะ ติดเนื้อเยอะอยู่นะคะ กระดูกซี่โครงนี่ ให้มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะคะ พูดภาษาอะไรก็ต้อง พูดภาษานั้น แต่ว่า ก็หลักๆก็จะเป็นภาษา เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ มาทานด้วยกันค่ะ ร้อยยี่สิบบาทนะคะสำหรับ จังหวัดมุกดาหารบ้านจันเจ้ากิโลละร้อยยี่สิบ จะเป็นก็ ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนๆ เยี่ยมบ้านเพื่อนๆ วันนี้ก็ลงไป มันก็ จะติดก้างใหญ่อยู่นะคะ
มาถ่ายเทคนี้
สวัสดีเช้าวันอังคาร เอาแม่กระทายกับเขาตัวเนาะ เช้าวันอังคารมาร่วมรับประทานอาหารเช้ากันนะคะ ก็ค่ะ เพิ่งจะส่งงาน ไม่รู้จริงหรือจะทอดเองนะคะ แล้วก็จะซื้อ เนื้อหมูช่วงนี้ก็ราคาไม่แพงเท่าไหร่นะคะ กิโลละเราก็ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนๆ เยี่ยมบ้านเพื่อนๆ วันนี้ก็ลงไปต้มปลานะคะ ต้มปลา ทอดกระดูกหมู อันนี้ภาษาไทยเขาเรียกว่าแมงเหรอ แมงนทะเลสูงสุด ปากเกร็ดนนทบุรี ก็ได้ยินน้อง น้องๆเขาว่ามา ถ้าพูดหลายภาษาก็ ที่ว่าอร่อยพิเศษวันนี้เพราะว่าเป็นเนื้อปลาสดมากนะคะเพราะพ่อบ้านก็ไปหว่านแหที่สระได้ตัวใหญ่มากค่ะเพื่อนๆตัว มีน้องบอกว่าถ้าพูดหลายภาษามากไปก็เป็นการผิดกฎหรือเปล่าตอนนี้เขาก็จะแบบว่า ที่ว่าอร่อยพิเศษวันนี้เพราะว่าเป็นเนื้อปลาสดมากนะคะเพราะพ่อบ้านก็ไปหว่านแหที่สระได้ตัวใหญ่มากค่ะเพื่อนๆตัวแล้ว ส่งงานไปแล้วสองรายการนะคะ วันนี้เพิ่งจะลงสองรายการ พอจะมีภาพนิ่ง ที่ว่าอร่อยพิเศษวันนี้เพราะว่าเป็นเนื้อปลาสดมากนะคะเพราะพ่อบ้านก็ไปหว่านแหที่สระได้ตัวใหญ่มากค่ะเพื่อนๆตัวน่าทานค่ะน่าทานอุณหภูมิ สี่สิบหก องศานะคะ สุดยอดความร้อน ยอดความร้อน สี่สิบหก องศา อยู่นนทะเลสูงสุด ปากเกร็ดนนทบุรีค่ะ วันที่อากาศร้อน เมื่อวานนี้ก็เนื้อปลาช่อนค่ะ ขาวๆอวบๆเลยแล้ว ส่งงานไปแล้วสองรายการนะคะ วันนี้เพิ่งจะลงสองรายการ พอจะมีภาพนิ่ง กระดูกหมูทอด กระดูกซี่โครง อร่อยมากค่ะ อร่อย มีภาพนิ่งแล้วก็ คลิป stream นะคะ คลิปยาว คลิป stream สร้างรายได้ค่ะ เพิ่งจะส่งงาน เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ มาทานด้วยกันค่ะ ก็ได้ยินน้อง น้องๆเขาว่ามา ถ้าพูดหลายภาษาก็ อากาศก็ร้อนขึ้นทุกวันนะคะ ตอนนี้ก็มาทำ มาถ่ายคลิปกิน ทานข้าวค่ะ อันนี้ก็ มันก็ จะติดก้างใหญ่อยู่นะคะ ก็ ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนๆ เยี่ยมบ้านเพื่อนๆ วันนี้ก็ลงไปกลางนี้ค่ะ ภาษากลางก็จะเป็นภาษาหลัก ที่สาร เข้าใจได้ง่ายกว่าทุกภาษานะคะ ก็ได้ยินน้อง น้องๆเขาว่ามา ถ้าพูดหลายภาษาก็
มาถ่ายเทคนี้
สวัสดีเช้าวันอังคาร เอาแม่กระทายกับเขาตัวเนาะ เช้าวันอังคารมาร่วมรับประทานอาหารเช้ากันนะคะ ก็จะทอดเองนะคะ แล้วก็จะซื้อ เนื้อหมูช่วงนี้ก็ราคา ไม่แพงเท่าไหร่นะคะ กิโลละ ที่ว่าอร่อยพิเศษวันนี้เพราะว่า เป็นเนื้อปลาสดมากนะคะเพราะ พ่อบ้านก็ไปหว่านแหที่สระได้ตัวใหญ่มากค่ะเพื่อนๆตัว เพิ่งจะส่งงาน จะทอดเองนะคะ แล้วก็จะซื้อ เนื้อหมูช่วงนี้ก็ราคา ไม่แพงเท่าไหร่นะคะ กิโลละ ร้อยเปล่านะคะ ที่ว่า พูดหลายภาษาก็ผิดกฎอันนี้ เนื้อเยอะค่ะ ต้มปลาช่อนนะคะ เพื่อที่จะส่งงาน เฟซบุ๊ก นะคะ เนื้อปลาช่อนค่ะ ขาวๆอวบๆเลย จะทอดเองนะคะ แล้วก็จะซื้อ เนื้อหมูช่วงนี้ก็ราคา ไม่แพงเท่าไหร่นะคะ กิโลละ ร้อย อุณหภูมิ สี่สิบหก องศานะคะ สุดยอดความร้อน